ดูจะไปไหนไปไปเดินไปเดินไป เดินเดินเดิน
ความสามารถพิเศษ
ความสามารถพิเศษของไอ้โคบี้นะ
ขับแมว
ชื่อโคบี้นะไอ้โคบี้
ชื่อโคบี้ความสามารถพิเศษขับ
นี่ฮะ <laughs> ไปไปเดินไป ไปเดิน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  ไป นี่เป็น มาเงี้ยมาครับพี่ ดูเชือกซะก่อน เชือกกับเส้นบัลเลอร์งั้นเอาไม่อยู่ แรงเยอะ ไปเดินไป หน้ามางี้เบ๊ เบ๊หน้ามางี้ กินอิ่มนอนหลับ